สวัสดีค่ะ ขึ้นภูลังกาถ้ำนาคา ep หนึ่งนะคะ
ไปค่ะ ปีนเขา ไปไหนนะคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ
ขาเริ่มจะหมดแรงแล้วขาเริ่มจะสั่นแล้ว
เห็นไหม เร็วเร็ว
แล้วลงมาขาก็จะสั่นอีกว่า
โอ้ยขาสั่นนะเวลาลง จริงๆอะ
เมื่อวานเราก็ลงเร็วแต่ว่า
สั้นแล้วครับสั้นจะขึ้นอยู่
ขึ้น
ขาเราไม่มี
ครับ
ไอไอตอนตอนขึ้นนะว่าอะไรนะแต่ตอนลงเนี่ยขามันเก่งแล้วนะ
แรง
เออแม่น
มันสีสั่นนะ เดี๋ยว
ไม่ต้องเร่งค่อยๆไปเรื่อย
กดดันอะผู้อยู่ข้างหลังอะ
ใจไปแต่ขาไม่ค่อยไปเลย
<laughs> กดดัน มีผู้อยู่ข้างหลัง
ใจไปแต่ขาไม่ค่อยไปเลยว่ะ
เออ
ๆอันเหนื่อยพักก่อนนะครับไม่ต้องไปเร่ง
กลับไปนอนรออยู่ในรถได้ไหม น่ะ คนนั้นเขาฉิวจังเลย
บอกเรียนนวด
เฮ้ย นั่นน่ะ ยืนอธิบายอยู่นั่นน่ะ มันสั่นได้อีกนะนะ
ห้าสิบไม่รอสามสิบบ้างเออ
<laughs> เดี๋ยว
ถ้าคนไหนอายุเยอะแล้วรีบไปก่อนนะครับ ให้อายุน้อยๆเดินตามนะครับผม
เนี่ยอายุน้อยๆอายุมากไปแล้วนะ
อ๋อ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
ครับผม
ไปนู่นละ
เด็กๆนี่เหนื่อยง่าย
โอ้โห
เด็กๆนี่แหละเหนื่อยง่ายสุด
ทำไม
โอเค ไปค่ะ ไม่เหนื่อยเลยเนาะไม่เหนื่อย ฟังเสียง <laughs> เหมือนกับงูเลยฟูฟู
เย็ดตัวเจ้าของครับ น้ำบ่เย็น นี่นี่อยู่ห่างข้างล่าง
เป็นไงเอาน้ำเย็นหน่อย
เอาเกลือแร่เพื่อนนะ
ผมผมมีแต่น้ำแข็งกินบ่ได้
มันแข็งอ่ะ
ใช่ครับแข็งมาก
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ <laughs> ดูดูขนาดหมายังเหนื่อยเลยเอาเอาสิเอาสิหมายังเหนื่อยเลยหมายังสลบเลยเอาดิ เอาดิ คนจะเหลือไหม
คนเป็นลมกันเป็นแถว
<laughs> คนจะเหลือไหมดูหมายังสลบเลยอ่ะ
ปวดเข่าปวด หยังกระบอกแล้วปวดขาปวดหยังกับอันนี้เป็นยาทั้งดมทั้งไข้กล้ามเนื้อนะครับ
เออ พูดถึงเราข้าวเช้าเรายังไม่กินนะเนี่ย เจ๊เขารีบอ่ะไปแล้วอ่ะ ดู ทางชัน มองมาทางนี้อีกที ดูสิ เป็นสะพานตรงนี้ โอ้เย็นสบาย
เอา ไปอยู่ข้างหลังตอนไหน
เอา
<laughs> นั่งก่อนครับถึงทั้งมือกัน ครับผม
โอ้ยชื่นใจ ดูดารามาเองนะจ๊ะ ดารา ดารามาเอง อันนี้ไม่ช่องลมใช่ไหม
แต่นักท่องเที่ยว
เออ
ค่ะแล้วลูก
เออ
กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
ฝั่งนู้น กำลังถ่ายรูปอยู่นะคะ สนุกสนาน จราจรติดขัด เออเป็นช่องนะคะเป็นช่อง
ขาลงก็ได้นะ
เออเหมือนหิน
โอ้ค่ะไป
วิวสวย
มาโยน
ๆมีหินมีหน้าผา เดินไปตามช่องเนาะ
น่าจะเป็นหน้าผาหนุมานนะครับ
อ๋อให้ถ่ายก่อน
ฮะอะไรนะ
โอ้โหอันนี้ก็ขาวเวอร์เลยอะ
อะไรหนุมานนะ
กล้องธรรมดาเป็นไงอะกดไม่เป็น
จุ
หนึ่งสอง
ดูคนเดินขึ้นไปนู่นนะมันจะเป็น ตามเขา ตามช่อง
กล้องธรรมดาไม่เป็น
แล้วก็ โอ้นะ ดูวิว
นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ อันนี้นะคะหน้าผาหนุมาน
หน้าผาหนุมานไว้งั้น
หนุมาน
หน้าผาหนุมาน
นี่ค่ะ
ผาน่าจะ หนุมานวานอน แล้วก็มีช่อง
วานอนหรือหนุมานก็อันเดียวกันค่ะไหน
อันนะ
ใช่ครับ
อันนะ
วิวค่ะ วิวค่ะวิวธรรมชาตินี่ค่ะเรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ
<chuckles> ครับ ครับผม
ใช่ครึ่งทางแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าไกด์หลอกหรือเปล่านะคะ
ใกล้แล้ว
เห็นบอกว่าครึ่งทางนานแล้ว
ครับผม
อืม
มาแล้ว นี่ค่ะสวย สวยแล้วก็สวยไปค่ะไปต่อ